เอามาเถอะ
สวัสดีจ้า
เอามา
สวัสดีนะครับ วันที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แล้วนะครับ วันนี้เป็น <laughs> วันที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แล้วนะครับ แล้วก็เป็น เอ่อ วันที่น้องแพรพินอายุ เก้า ขวบนะครับ
เก้าเดือน
เออ ไม่ใช่ เก้า เดือน
แล้วลูกใครแล้ว
<laughs> ผิดคน ผิดคน ตึกโป๊ะ แล้วก็เป็นวันที่ เอ่อ ภรรยานะครับ ออกจากงานมาแล้ว หนึ่ง เดือนนะครับ อ่า แล้วก็เป็นเดือนที่เรามีความสุขกันอีกเดือนหนึ่งนะครับ
แต่ชิต้านะ
เอ่อ เดือนนี้เนี่ย เอ่อ เป็นเดือนที่ภรรยาออกจากงานนะครับ มาอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็จะทำธุรกิจร่วมกันหลายๆอย่างนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เราคิดกันก็คือ เอ่อ อยากอยู่ด้วยกันให้มากขึ้นนะครับ อยากอยู่ด้วยกันให้มากขึ้น ไม่ใช่ เอ่อ ตื่นมาแล้วไปคนละทางนะครับ แล้วทำงานแล้วกลับมาเจอกันนะครับ แต่ว่าเรามีหลักคิดอย่างนี้คือ เอ่อ วันหนึ่งเนี่ยมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในการพักผ่อน ในหรือในการทำสิ่งต่างๆเนี่ย ก็หายไปแล้วนะครับ ครึ่งหนึ่งคือ สิบสอง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็เหลืออีก สิบสอง ชั่วโมงนะครับ พอ สิบสอง ชั่วโมงเนี่ย เราก็ เอ่อ ตอนที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ย เราก็อาจจะอยู่ด้วยกันนะครับ สัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ แล้วกลับมาก็อาจจะอยู่ด้วยกันสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง จากนั้นก็หลับแล้วนะครับ ทีนี้ ก็จะมีคำว่าเราทำงานวันละ แปด ชั่วโมงนะครับ ในการทำงานที่บริษัทหรือว่าโรงงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ นั่นแหละครับ คือ แปด ชั่วโมงที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ พอ แปด ชั่วโมงที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย บวกกับการเดินทางอีกไปกลับอีกประมาณ สอง ชั่วโมง ก็เท่ากับ สิบ ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงเลยนะฮะ ที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ แสดงว่า เอ่อ การใช้ชีวิตร่วมกันของเราเนี่ย มันหายไปประมาณวันละ สิบ ชั่วโมงนะ <coughs> ก็เหมือนกับรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ นะครับ นั่นแหละฮะ ก็เลยทำให้เรามีความพยายามอย่างยิ่งนะฮะ ที่จะออกจากงานที่ต้องจ่ายด้วยเวลาของเรานะครับ มาสู่งานที่เราจะบริหารเวลาเองนะครับ แล้วก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ อยู่ด้วยกันนี้ก็คืออยู่ด้วยกันกับลูกๆด้วยนะครับ กับครอบครัวด้วยนะครับ เพราะว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งฮะที่เราประสบความสำเร็จในการอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะครับ ชีวิตหนึ่งเนี่ย ถ้า เอ่อ ถ้านับความสุขเนี่ย นับความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย แล้ว เอ่อ ถ้ามันหายไปเนี่ย รู้สึกว่าชีวิตเนี่ย เสียหายอย่างมากนะครับ กับการที่ต้องไปทำงานเพื่อเงินแทนที่เราจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ย สำหรับเราเนี่ยถือว่าน่าเสียดายอย่างมากนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้แล้วครับ หนึ่งเดือนนะครับ อ๋อ น้ำผัก น้ำผัก น้ำผักมาส่ง โอเค บ๊ายบายนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้มีความสุขกับชีวิตจริงๆนะฮะ บ๊ายบายจ้ะ